หลวงปู่เทพโลกอุดร หรือหลวงปู่ใหญ่ เป็นพระภิกษุในตำนาน ซึ่งมีผู้กล่าวอ้างถึงอย่างมากมาย โดยเชื่อว่าเป็นผู้ที่คอยแนะนำผู้ที่ปฏิบัติธรรมมาหลายยุคหลายสมัย ตามตำนานเชื่อว่าท่านคือพระอุตรเถระที่เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา บริเวณดินแดนสุวรรณภูมิกับพระโสณเถระ ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช หลายคนเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่ยังไม่ดับขันธ์ ใช้วิธีเจริญฌาน อิทธิบาทสี่ ต่ออายุเพื่อช่วยเหลือพระพุทธศาสนามาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงตำนานไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกหรือหลักฐานทางประวัติศาสตร์แต่อย่างใด หลวงปู่โลกอุดรมีด้วยกันหลายองค์ แต่เป็นที่รู้จักกันมากมีอยู่ห้าองค์คือ หลวงตาดำ เป็นบรมครูสูงสุด ขรัวเศียรบาตร เป็นน้องชายของหลวงตาดำ หลวงปู่โพรงโพธิ์ เป็นศิษย์เอกของหลวงตาดำ ขรัวแก้มแดง เป็นผู้ชำนาญในเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุ ปรอทสำเร็จ ขรัวขี้เถ้า เป็นผู้ชำนาญทางด้านเตโชกสิณ คาถาบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรฉบับเต็ม ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โย อะริโยมหาเถโรอะระหังอภิญญาธโรปฏิสัมภิทัปปโต เตวิชโชพุทธสวโกพะหูเมตตาทิวาสโนมหาเถรานุสาสโก อะมะตัญเยวาสุชีวติอภินันทีคุหาวนังโสโลกุตโรนาโมอัมเหหิอภิปูชิโตอิทาธานุปมาคัมมากุสเรโนนิโยชเยปุตตเมวะปิยังเทสิมาคาพลังวัฏเทสติ ปะระมะสารีริกธาตุ วะชิรัญจาปิวานิตัง โสโลเกจะอุปปันโน เอเกนะวะหิตัง กะโร อะยังโนโคปุญญลาโภ อัปปมัตโต ภะเวตัพโพ สาธุกันตัง อนุกริสมายังวะเรนะ สุภาสิตัง โลกุตโร จะมหาเถโรเทวตานระปูชิโตโลกุตระกุณัง เอตังอหังวันทามิตังสทา มหาเถรานุภาเวนะสุขังสุทธิภวันตุเม ให้ภาวนาในเวลาตื่นนอนและก่อนนอน ครั้งละ สาม จบ เจ็ด จบ หรือ เก้า จบ